พี่น้องเอ้ย
กินแต่แนวของเสน่ห์
นนทิยาก็บ่ถือเลข นารวยก็บ่ถือ ลุงเฮงก็บ่ถือน้องอันก็บ่ถือ
อืมพอดีผู้เลี้ยง
นางอยู่นี่พอลี่เป็นผู้เลี้ยงพี่น้อง <laughs> จักเลี้ยงน้ำสม
พอดีถือ
น้ำ
ไม่
ผู้เลี้ยง
แดง
ถือผู้เดียวไหมเนาะ
ฝรั่งน้ำแข็ง
ถือผู้เดียวถือผู้เดียว
จักหยังเพิ่นเลี้ยงโอ้ยเจนใหญ่อายมาถ่ายคลิป พอลี่พอวิลี่เอ็นพอลี่ว่าถือก็ได้แตะทุนทางเลี้ยง โอ้ยเนาะ
เป็นไร
FC เพิ่นก็
ขอจะภาพ
เป็นไรขึ้นมันแม่ขึ้น
ว่าพ่อลีน่ะเวลาตามไม่ออกเวลาไม่ออกอะเข้าเวลาไม่ตามเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยพะนะโอ้ยหนูเลยอยากทาย
สิว่าในน้ำเนาะ
ถ้ำ
คือว่าล่ะครับมันก็มีของมีรุดเนาะ
จักสิเว้าแนวใดบ่มีแนวสิเว้า
เขาก็จอบ
มันก็มีเข้ามีหลุดงวดที่ผ่านมาแนวทางของพอลี่อยู่ไสล่ะหึ
แต่ตามความเข้าใจผมเนี่ยว่า
ให้ FC เบิ่งกัน
จอบว่างวดใดเพิ่นเลขเพิ่นบ่เปลี่ยนนั่นมักแม่นเด้สังเกตนะครับ นี่พอลี่ให้เล่นมาหลายๆตัวหลายๆเที่ยเนี่ย
ใส่ละน่ารวยเรียกพอลี่แม่ขอคือถืออยู่บ่หั่น
กลัวมันสิได้แม่นนั่นได้นะ
อืม
ได้เลขแม่บ้านกับลูกชายฝัน
อืมเตะเธอของ
เลยมาตีใส่แล้วมันย่านตีแล้วเราไปเลี้ยวใส่คือเขาหัวนี่หรอวะ
พอดีก็ตีเธอของเอาสิ
เดี๋ยวได้ค่ะเดี๋ยวหาข้อมูลกัน ถ้ามันไม่มีข้อมูลมันก็พูดไปไม่เป็นเลย
คือมันน่ะมันซื้อน้อย มันซื้อน้อยแล้วบัดนี้ มันจำเป็นว่าต้องได้เลี้ยวใส่เจ้าของมัน
เออ
สิไป50 บาท70 บาทอยู่นุ้ย
เจอแล้ว
โอ้แมงวัน
นี่เด้อค่ะแนวทางของพ่อลีนนทิยาได้มาตามน้ำนรวยคลิปเดียว นะคะ พ่อลีว่ามัก ชอบบนมัก89กับ79เลขออกข้างล่าง79ข้างล่างออก98นางท้ายคลิปอยู่นี่พอถือจะคน
ข้างบนออก98ข้างล่าง
ถือ
เออ
ออก79
เออ
ข้างบนออก98ข้างล่าง
ไปทั้งบนให้ทั้งล่าง
79ถือทั้งบนทั้งล่างโอ้นางอยู่นี่ถือตั้งพอลี่ผู้เดียว
พอลี่ได้เลี้ยงเลย
พอลี่เลี้ยงพอลี่ว่าได้ตะทุนทางเลี้ยง
เลี้ยงเลยเลี้ยงเลย
ก็มี FC ฝากมาให้พอลี่อยู่สองคนพอลี่ ฝากให้พอลี่คุณ เดี๋ยวเด้อค่ะรถแลนผ่านก่อน ย่านเพิ่นบ่ได้ยินเสียง คุณอุไรพร200 บาท FC ไม่ประสงค์ออกนาม300 บาทเป็นเงิน500 บาทเด้อค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะ
เอานะครับขอบคุณที่เวลานะครับ
ให้โชคให้หมานได้เรียกเท่าไหร่ล่ะนี่
500
เอาไว้
สิหาเลขบอกว่า
เขาแม่นตัวเดียวกับที่ซื้อซ้ำไป
<laughs>
โอ้ย
ไอ้
ก็คักโอเนี่ยเดี๋ยวว่า
สั่งสิว่าแท้
อีหลีเนี่ย
26 2629นี่แหละ
ขนาดบ่ปากบ่เว้ายังเว้าสู้ฟัง
กันนี่แหละ
เอาแมนอีหลี
ฟังยังก่อน
2629นี่แหละที่ซื้อ
อืม
อยู่ในเงิน
มีในเงิน FC มาให้พ่ออยู่เด้อ
ฝันเราบ่พ่องวดนี้คือว่าเลขตรงกัน
โอ้ครับเด้อ
ไอ้ที่ฝันนั่นก็ได้3ตัวบอกหมอรวยไปแล้ว
เออน่ารวยเพิ่นส่งคลิปให้อยู่
แต่ว่าอันตัวมักลูกชายว่าได้ขี่รถมอไซค์คันนี้
น่ารวยเพิ่นส่งคลิปให้อยู่ก็เลยปล่อยคลิปไปแล้วที่ว่าอยากสัมภาษณ์ว่า
รถ
บ้านหลังนี้มีคนฝันแม่นทั้งสองคนสามคนทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก
สาม แม่นอีหลีนี่ผู้นี่
งวดที่ผ่านมานี่
แม่บ้านนี่แม่นอีหลี
ถ้าจำบ่ผิดแม่ตุ้ยฝันว่าได้ไปบ้านเลขที่198บ่พ่อ
แม่นบ้านพ่อบ้านแม่เพิ่นจะก็จะก่อน
บ้านเลขที่ 198แล้วลูกชายฝันว่าจังใด
198ลูกชายฝันว่าได้ไปก้นปูไปขุดปูแล้วบัดนี้บ้าน ผู้เฒ่าพาไปขุดปูป้าดคือบ่เคยเห็นปูตัวใหญ่ปานนี้เพิ่นยังว่ามีใหญ่กว่านี้อีกเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
จ้า
ไปขุดอีกได้ตัวบักใหญ่ได้อุ้มเอาอันนี้
ผู้เฒ่าอุ้มปู
ผู้เฒ่าอุ้มปู
เพิ่นเลยตี98
เพิ่นได้ตี98เอามึงบ่ตีใส่89ของกูตีหมูหั่นดอก
จ้า
บ่แม่นผู้เฒ่าแม่พาไปผู้เฒ่า
อืม
มึงได้ตีผู้เฒ่าขึ้นก่อน
แม่นปกติผู้เฒ่าคนได้ฟังกัน
โอเค
ลูกชายได้98แม่ตุ้ยก็ได้98พอลี่เอามาลง89
ครับ
เออ
แล้วเลข79เป็นเลขพอลี่แม่นบ่ค่ะ
ครับ
งวดที่ผ่านมาโอ้ยสรุปว่าบ้านหลังนี้ฝันแม่น
79เนี่ย 7 79นี่เป็นห้องแม่ตุ๋ยนะครับ
แล้วงวดนี้พอลี่ฝันแล้วแล้วลูกชายฝันได้ตัวใด
แม่ตุ๋ย รถนั่น
ลูกชายบ่ได้ฝันเป็นตัวลูกชายฝันว่าได้ขี่รถคันนี้ล่ะพ่อแต่ว่าบัดขี่ไปแล้วมันเป็นบิ๊กไบค์คันบักใหญ่วันนี้
มอไซค์คันที่ให้โชคอยู่หมดปีนี่
ครับ
เป็นถ้าหนูจำบ่ผิดทะเบียน079ด้วยเนาะ
ครับ
ไอ้790
790
เออ790 เนาะ
2อยู่ทั้งเทิงแล้วก็ 790
สองอยู่ข้างบน
เลขรถแม่นอยู่เพิ่นไปซื้อกับข้าวร้านมา
แต่ว่างวดนี้สิซื้อ ที่มันเหลือมันเหลือแค่ตัวเดียวก็เลยว่าลูกชายมันต้องเป็น
มันเป็น
6บ่6ก็9ก็เลยตี
2790เป็นจังซี่เด้เนาะเลขรถเพิ่น
ครับครับ
มานี่งวดพุ่นออก90งวดว่างหันออก 79งวดนี้เหลือหยังพี่น้องเบิ่ง
ครับ
มีสองอยู่บนนะพี่น้อง
เลขรถ
พี่แม่ผู้ตีแม่นไหมลองตีย่ำไหนถือเลยดิ
อันนี้ลูกชายเพิ่นฝัน
แต่ว่าลูกชายก็ตีแม่นหรอกว่าว่าหนึ่งเพิ่งกล้าตีแม่นกว่าพอย
เออ
ลูกชายเพิ่นฝันเกี่ยวรถมอเตอร์ไซค์นั่นนี่
หมอเลยก็มาเถียงกับ หมอเลยก็มาเถียงกับพอลี่นี่แหละผมว่า98 98พอลี่กับ89 89อยู่
เอาเปรียวมาพอลีได้เป็นเขาทั้งบนทั้งล่างซ้ำ
เนี่ย อ่า
บัดนี้
FC เผลอบ่ได้เนาะพอลีนี่ลอยหลังรถเนาะ
ลูกชายฝันเกี่ยวมอเตอร์ไซค์เลขมอเตอร์ไซค์มี2790
มักอีหลีคือมัก2ไอ้29ครับ
เพิ่น
ตอนนี้
บ่มักตัวหน้าตัวหลัง
เลยให้ตัดลงมาเป็น27
เอา 29ตัวเดียวเลย
29 29
เดี๋ยวสิวงง่ายๆดอกพอลี่
แล้วแต่นั่นดอกว่า
มันก็สิเหลือ70นำที่พ่อ
เดี๋ยวสิวงง่ายๆดอก้
โอ
นะ70 20ก็แม่นเพราะรถคันนี้มันออก90ก็ออก79ก็ออกมันเหลือ
อืม
เหลือ70
70 29 27 20อีกแม่นบ่ แต่ว่าพอลี่มัก29แล้ว
แม่น
มัก 29ครับ
ลูกชายเพิ่นว่าเพิ่นมักตัวใด ขับไปขับมามันกลายเป็นบิ๊กไบค์เนี่ย
ลูกชายเพิ่นว่า เพิ่นตีบ่เปลี่ยนมันออกเบิดแล้วแม่พ่อมันว่า
ออกมาแล้ว
มึงฮู้ว่ามันรถมันเป็นหยังเลยถามมัน รถนั่นเขาบอกว่า ไอ้ หยังก็ ไอ้มอไซค์มาเฮือนหยังก่อน
มอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์
จักรยานยนต์
จักรยานยนต์2 ล้อ
จ้า
ก็เลยเอาเป็นเลข2
โอ้ย
จ้า
แล้วบัดนี้ก็เลยว่าลูกไส้น่ะมันเป็นผู้ไส้มันต้องเป็น6บ่6กับ9ก็เลยมา9หลายกว่าเพราะว่ามันได้ขึ้นเทิง
เลยมัก29
ครับ
เพิ่นเน้น29
มักตัวนี้ล่ะ
เอ๊ะหนู
ตอนนี้มักอยู่คือ 29
เบิ่งมี2 มี202แล้วพ่อฝันตัวใดอันนี้ลูกชายเพิ่นฝันก่อนเดี๋ยวพอลี่ฝันสิขึ้นให้อีกพอลี่ฝันตัวใดค่ะงวดนี้ฝันว่าจังใด
วันนี้ฝัน ว่าเพิ่นว่ามาเพิ่นมาบอกว่าให้รางวัลที่หนึ่งคือบ่เอา เพิ่นว่า
ค่ะ
เอาคันบ่เอารางวัลที่หนึ่งเอารางวัลที่สองสบัดนี้เนี่ยเอา
เอาคือวางสั่น
คือเว้าไปทั่วแต่รางวัลที่สองจังได๋ซั่นนี่ บ่แม่นว่าอันให้เที่ยที่สองสิซั่นเนาะก็ว่าเออนั่นละป่ะ
อืม
สิแม่นเที่ยที่สอง
แสดงว่าเพิ่นสิให้อีกเที่ยวหนึง
เพิ่นก็เลยให้มาไอ้สาม ลืมหมดเลยบัดนี้
386
386
ให้ต้องงวดเลยมันบ่พ่อ
ฝันต้องงวดครับช่วงนี้เป็นยังมักฝันต้องงวดดีซั่นนี้
อ๋อของพอลี่นี่จะเป็น3
ครับ386
386สรุปว่าแม่ตุ้ยบ้านฝันบ่ค่ะ
ยั่งครับ เป็นว่าท่านไหนฝันพุ่นน่ะ
386ก็ตัดได้38 36 86พ่อมักตัวใดค่ะ
มักกัน386กันนะครับสองตัวกับมัก86เลย
อืม
มาตัดตัวท้ายเลยเห็นบ่ครับ มักตัวที่ตัดท้ายเลยคือมัก86คันสองตัว
อันนี้ของพอลี่
สามตัว 386
แสดงว่าคลิปนี้มีของลุงไส้ครับของพอลี่เนาะ
ของลูกกับของพ่อ
ครับ
ซ้ำนี่แล้ว
ไม่ชี้อยากให้มันนะ
ของพ่อก็3โต386ตัดให้38 36 86เพิ่นว่าเพิ่นมักตัวท้ายคือ86ของลูกชายฝันเกี่ยวรถมอเตอร์ไซค์คือ2790พอลี่ว่ารถมอเตอร์ไซค์มักแค่29 90ก็ออกแล้ว79ก็ออกแล้ว
ตัวที่พ่อมักก็คือ86แต่ว่าของลูกซ้ายเพิ่น ไปทะเบียนมอไซค์นี่มัก29
ครับมัก29ครับ
ครับ บ่แน่เด้
มีสองช่อยเนาะวันนี้เนาะ
ลูกมาบนพ่อมาลางก็เป็นได้หรือพ่อมาบนลูกมาลางก็ได้
สรุปว่า สรุปว่างวดนี้ พ่อแม่ลูกลูกก็พ่อฝันแล้วเหลือแม่ผู้เดียวเนี่ยค่ะแม่ก็นั่งค้ำข้างอยู่นี่แหละค่ะ <laughs> แม่ว่านฝัน
ฝันหรอก
ว่านฝันเดี๋ยวโค้งสุดท้ายจังไม่
ถามมันแล้วเพิ่นทันได้ฝันเพิ่นเลยจะขึ้น
โค้งสุดท้ายจังมาถามอีก
มันฝันมันก็แม่นอยู่เด้เนี่ย
ฝันแม่น
ฝันแม่นหมด
ฝันแม่นอีหลี
เพิ่นฝันว่าไปบ้านเก่าบ้านเลขที่18198แม่ป้าดมันตรง
แม่นนงวดก้อนเนี่ยเพิ่นฝันว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์ลูกลงเหวได้90น่ะ
ป้าดแม่ตุ้ยแม่
ฝันว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์
ออกลางเลยเนาะ
แม่น
ขี่ลงเหวก็ออกลางเนาะ
มันยังบอกอยู่เลย
บัดงวดนี้ก็98บน แม่สองงวดแล้วแม่มีแต่ตรงๆเลย98ก็ตรงๆ90ก็ตรง
แม่ตุ้ยนี่ได้ถึง79ได้ถึง89 98
กบน้ำ
ๆบัดยามซื้อเลขบัดให้พ่อบ้านไปซื้อบ่พ่อ
มาได้จับกบ
พ่อคือบ่ซื้อหลาย
แม่น
ซื้อหลายแม่งเลี้ยวใส่ของเจ้าของ
เรา
ๆโอ้ไปซื้อโตกลับ
ครับ
โอ้ซื้อโตของแม่ตรงๆน่ะซื้อน้อยๆเป็นนักโตกลับแม่
ฝันมาได้จับกบ
ฮอดว่าสิบ่ซื้อพุ่นล่ะเสียดายว่าสิป้อมใส่ของเจ้าของเบิด เขาเลยว่าบัดนี้ห้ามซื้อหลายเป็นเด็ดขาด
ว่าอยู่ว่าบ่
อย่าให้เกิน2,000บาทนี่คันสิซื้อจังซี่วะนี่
แม่
เจ้าก็มามือเลขสิออกซื้อ98
ฝันแม่นทั้งแม่ทั้งลูกแม่ก็
ตอนเขาใส่ตัวละ
แม่บ้านก็ตรงตรงๆลูกชายก็ตรงตรงๆแต่ว่าของพอลี่ตกกลับป้าดแม่ตุ้ยแม่สองงวดตรงตรงๆทั้ง90ทั้ง98
แม่น
ผู้นั้น
สรุปว่างวดนี้แม่ตุ้ยว่าท่านได้ฝัน
ใช่แม่นเย
แต่ว่ากับลูกชายแม่น
ลูกชายฝันเกี่ยวรถเลขรถเกต2790พอลี่ฝันว่าพุ่มเพิ่นมาให้386นะคะแต่ว่าเฮาโทรศัพท์ข่อยความจำเต็มแล้ว
โทรศัพท์ร้อนเกินไป
อ้าวให้โชคให้มานให้ FC โชคดีนำเด้อเว้าโดนบ่ได้โทรศัพท์ความฮ้อนขึ้นพี่น้อง
พอลี่นี่